ตอนที่ 55 ดูกวาดไปเหมือนมีด เหมียวเจียเจียไม่เห็นและยังคงเอื้อมมือออกไป ทันทีที่มือของเขาแตะกระเป๋าเดินทางมือใหญ่ที่หยาบกร้านอีกข้างหนึ่งก็จับข้อมือของเขาและบิดมันด้วยมือข้างหลัง อัญประกาศคู่อัศเจรีอัศเจรีอัศเจรี อ๋อ เฮ้ย ข้อมือของเขาบิดเพื่อขับร่างกายของเขาและคนทั้งคนกลิ้งเป็นวงกลม ฉินอี้มองไปที่มันและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทำมันมีลักษณะชักเย่อของสงคราม เขาต้องการขโมยเงิน แค่ล้อเล่นอัมเบรลล่าคอร์ปอเรชั่นเก็บเครื่องจักรสังหาร ไม่มีอะไรต้องกลัวในสายตาของพวกเขาอย่างไรก็ตาม บริษัทที่ใหญ่ที่สุด พ่อแม่ของเด็กกอดเขาอย่างทุกข์ทรมานและตรวจสอบอาการบาดเจ็บ เหมียวหงตงทุกข์ใจมากจนกำลังจะพ่นไฟ ข้อมือของฉันหัก ฉันอยากโทรแจ้งตำรวจ คินอีไม่แยแสกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย โอเคฉันจะเสียเงินรายงาน พวกเขาพูดไม่ออกครู่หนึ่งมองลงไปที่กล่องที่เต็มไปด้วยเงินและหัวของพวกเขาเริ่มรู้สึกงุนงง ลุงของเขาก็โง่เช่นกัน นี่คือทั้งหมด เสี่ยวอี้ คุณทำเงินได้เท่าไหร่ เหล่านี้คือสำหรับฉัน ฉินอี้นั่งยองๆมองไปที่ลุงที่ไม่เคยพบหน้ากันและซ่อนมีดด้วยรอยยิ้ม มันสำหรับคุณ เพื่อดู หลังจากนั้นพวกเขาก็ปิดกระเป๋าเดินทางอีกครั้งคินอียืนขึ้นและเผชิญหน้ากับคนเหล่านี้ ฉันจะบอกคุณในวันนี้ว่าฉันมีเงินและบางคนมีเงิน แต่ฉันจะปฏิเสธคุณไม่ใช่เงินฉันจะเข้าใจ ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้คุณฟัง คุณแค่ต้องรู้ จากนี้ไป ครอบครัวของเราจะไม่ใช้เงินเพื่อเลี้ยงหมาป่าตาขาวอีกต่อไป และเราจะไม่ใช้เงินเพื่อชำระเรื่อง ด้วยเงินนี้เราสามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลหลังจากที่เราต่อสู้กับคุณ หรือเราสามารถจ้างทนายความเพื่อยื่นฟ้องคุณ ในระยะสั้นฉันจะนำเงินแก้ไขคุณแต่จะไม่ให้เงินคุณเพื่อช่วยคุณเข้าใจไหม หลังจากพูดแบบนี้ลุงที่มาขอเงินโดยเจตนาก็คลั่งไคล้ ไอ้บ้า ฉันจะสอนบทเรียนให้พ่อแม่ของคุณในวันนี้ อุ๊ย หนุ่มใหญ่เหล่านี้จากบริษัทร่มไม่รู้ว่าจะเคารพคนแก่และรักเด็กได้อย่างไรดังนั้นพวกเขาจึงวางไว้ที่นั่น คินอีมองไปรอบๆ คุณยังดูความสนุกอยู่หรือเปล่า ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาเพื่อนบ้านและคนชราคนอื่นๆในชุมชนที่มาดูความสนุกสนานก็แยกย้ายกันไปทันที ดวงตาของเหมียวฮงด้องเป็นสีแดง คุณแค่ทำให้ผู้คนหวาดกลัว ฉันสามารถบอกได้อย่างรวดเร็ว ความไร้สาระของเด็ก มันเป็นเงินปลอมทั้งหมด ฉันหายไป10กล่องฉันจะนับคุณเป็น3ล้านในกล่องเดียว นี่คือเงินสด30ล้าน คุณคิดว่าลุงของคุณไม่เคยเห็นโลกนี้มาก่อนเหรอ เขาเยาะเย้ยและพูดว่า ในเมืองเจียงไห่ขนาดใหญ่แห่งนี้มีคนรวยจำนวนมากพูดถึงเรื่องนี้ แต่ทุกอย่างเกี่ยวกับสินทรัพย์ถาวร มีกี่คนที่สามารถหาเงินสด 30 ล้านได้ในครั้งเดียว คุณออกไปนานแค่ไหนแล้ว คุณมาจากไหน เงิน อะไรไม่ใช่ของปลอม ซูหลีก้มศีรษะลงและยิ้มอย่างโง่เขลา ฉินอี้ยังหัวเราะเขาพบว่าเมื่อคุณไปถึงอีกระดับหนึ่งหลายคนที่จะทำให้คุณตายครึ่งตัวตอนนี้เหมือนตัวตลก ไม่เหมือนแมลงวันหึ่ง ฆ่ามันด้วยการตบ คินอีกอดพ่อแม่ของเขาที่ยังอยู่ในความงุนงง ไปกันเถอะฉันจะพาคุณไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง แม่ของฉินตะลึง แต่ที่ไหน ฉันไม่รู้ ฉินอี้บอกว่า ขึ้นรถก่อน จากนั้นเขาก็ตะโกนบอกเหมียวหงตงและคนอื่นๆว่า มาด้วยกันและญาติที่ไม่รู้จักเหล่านั้น ยังไงก็พาลูกพี่ลูกน้องไปโรงพยาบาล ลุงพูดอย่างดุร้าย ไปกันเถอะ ชายชราของฉันต้องการดูว่าเขากำลังเล่นกลอะไรอยู่ ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน ฉันจะยึดติดกับมันและดูว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง พวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าฉินอี้จะมีรถบัสจริง ระหว่างทางพ่อของฉินถามต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินและแม่ของฉินก็ถามต่อไปว่าเขาจะไปไหน ฉินอี้ถามกลับว่าแม่คุณไม่ชอบพูดถึงบ้านมาก่อนเหรอ คุณชอบอสังหาริมทรัพย์แบบไหน แม่ของฉินงวย ทำไมคุณถึงถามเรื่องนี้ นั่นคือสิ่งที่คุณพูด จิงอันแมนชั่น เยโวแมนชั่น คินอีตรวจสอบโทรศัพท์ของเขาและขมวดคิ้ว มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม แม่ของฉินพูดอย่างหงุดหงิด คุณกำลังทำอะไรอยู่ เอาล่ะ บินเจียงฉบับที่หนึ่ง คุณต้องการที่จะซื้อมันได้หรือไม่ คุณสามารถจ่ายได้จริงหรือ มันลึกลับ ในความเป็นจริงเธอไม่เชื่อเช่นกัน เงินเป็นของจริงท้ายที่สุดฉินอี้ก็ไม่สามารถมีรายได้มากขนาดนั้น เหตุผลที่แม่ของฉินหงุดหงิดก็เพราะเธอกังวลว่าการพิมพ์เงินปลอมของฉินอี้เป็นอาชญากรรม เป็นผลให้ฉินอี้พูดกับคนขับทันทีว่า ไปที่สำนักงานขายของบินเจียงโน 1 ตกลง ทุกคนในรถเป็นใบ้ มีเพียงเหมียวเจียเจียเท่านั้นที่จับมือเธอที่ผิดรูปและพูดอย่างอ่อนแรงว่า การแพทย์ โรงพยาบาล จากนั้นเขาก็ถูกเพิกเฉยจากทุกคนรวมถึงพ่อแม่ของเขา จุดจุดจุด มาที่สำนักงานขายของบินเจียงวัน พนักงานขายหญิงในชุดสูทตัวเล็กถามอย่างสุภาพว่า คุณชายต้อง ฉินอี้ไม่พูดเขาได้ถ่ายทอดคำขอของเขาไปยังซูหลีแล้ว ซูหลียังเด็ดเดี่ยวพอ ฉันตรวจสอบและคุณมีบ้านมือแรกเพียง3หลังที่ยังไม่ได้ขาย เราต้องการชั้นบนสุด 215 ตารางเมตรและแฟลตขนาดใหญ่และตอนนี้เราสามารถชำระเงินครั้งเดียวได้ คุณสามารถสมัครส่วนลดอะไรได้บ้าง อัญประกาศคู่ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ถูกพูดทุกคนในสำนักงานขายรวมถึงแขกที่มาดูบ้านและผู้จัดการฝ่ายขายต่างก็ตกใจ เช่นเดียวกับครอบครัวและเพื่อนๆที่อยู่เบื้องหลังคินอี มีอะไรผิดปกติกับเขา คุณทำเพื่อฉันเหรอ เขาคิดว่าเขาสามารถจ่ายได้จริงๆ ผู้หญิงขายดูเหมือนจะเป็นผู้มาใหม่ แม้ว่าเธอจะประหลาดใจเล็กน้อยแต่เธอก็ยังพยายามจำคำพูดที่ผู้จัดการสอน แขกมันเป็นเช่นนี้ ส่วนลดฉันต้องการสมัครส่วนลดกับผู้จัดการ ฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยให้คุณได้รับมัน 9.5 ผู้จัดการหญิงรีบวิ่งไปผลักมันออกไป ขอโทษ ทุกคน ผู้จัดการหญิงอารมณ์ดีและแสดงรอยยิ้มที่ค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเพิ่งได้ยิน คุณต้องการชำระเงินแบบครั้งเดียวหรือไม่ นี้ฉันไม่รู้ว่าแขกรู้หรือไม่ว่าอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ที่นี่มีราคาเกือบ30 ล้าน อัญประกาศคู่ ฉินอี้ขยิบตา กระเป๋าเดินทาง10 ใบเปิดพร้อมกัน เต็มไปด้วยธนบัตรสีชมพู มันล้น ผู้จัดการฝ่ายขายกรีดตาและเกือบเป็นลม จุดจุดจุด ในท้ายที่สุดพวกเขาระดมพนักงานทุกคนในสำนักงานขายไม่ทำอะไรเลยและนับด้วยมือ บวกเคาน์เตอร์เงินเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนับอีกครั้งเพื่อยืนยันว่าหมายเลขนั้นถูกต้อง ผู้จัดการฝ่ายขายหมดลมหายใจและโค้งคำนับขอโทษ ขออภัยฉันทำให้คุณรอเป็นเวลานานสินค้าคงคลังเสร็จสมบูรณ์และคุณมี30 ล้านอย่างแน่นอน ฉินอี้กำลังนั่งอยู่และญาติที่กำลังจะดูเรื่องตลกก็ยืนอยู่ ในขณะนี้หลังจากได้ยินคำตอบที่ชัดเจนจากผู้จัดการฝ่ายขายเหมียวฮงด้องซึ่งเคยสาบานมาก่อนก็ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ผู้จัดการฝ่ายขายยิ้มและพูดว่า ฉันโทรหาช็อตและขอส่วนลด 19% สำหรับคุณซึ่งเป็นราคาที่ต่ำที่สุดในเมืองเพราะเราไม่ได้พบลูกค้าที่ไม่ต้องการเงินกู้เต็มจำนวนเป็นเวลาหลายปี